สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระเจ้าทรงรักทุกคน วันนี้ผมขอนำความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาแบ่งปันแก่ทุกท่าน ผ่านทางพระวาจาของพระองค์ จากหนังสือกิจการอัครสาวกในบทที่หกข้อแปดถึงข้อสิบห้าและพระวรสารของนักบุญยอห์น ในบทที่หก ข้อยี่สิบสองถึงข้อยี่สิบเก้านะครับ วันนี้จะเห็นถึงว่า คนดีกับคนไม่ดี แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง โดยอาศัยพฤติกรรม ของ กลุ่มคนทั้งสองนะครับ วันนี้ในหนังสือกิจการอัครสาวก ได้เล่าถึงเรื่องของสเตเฟนนะครับ สเตเฟนบุรุษผู้ที่มีความเชื่อ ความหวังและความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างมั่นคง สามารถพิสูจน์ได้ว่าท่านมีความเชื่อความหวังและความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างไร สเตสเตเฟนเปี่ยมด้วยพระหรรษทานและพระอานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ พระหรรษทานก็คือพระพร ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบให้กับผู้ที่มีความเชื่อความหวังและความรักในพระองค์อย่างมั่นคง ไม่ได้ คิดถึงความสามารถของตนเอง ไม่ได้คิดถึงทรัพย์สินเงินทองที่ตนเองมี ไม่ได้คิดถึงสิ่งของฝ่ายโลกเลย แต่คิดถึงและก็สนิทสัมพันธ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้า มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า มีความหวัง มีความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงประทานพระหรรษทาน และพระอานุภาพให้กับสเตเฟน ท่านทำปาฏิหาริย์ได้ ท่าน สามารถทำเครื่องหมายอัศจรรย์ให้ได้กับประชาชน นี่คือ พลานุภาพที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานให้กับบุคคลที่มีความเชื่อความหวังและความรักในพระองค์นะครับ นอกจากนี้ ท่านยัง เอ่อ ท่านสเตเฟนยังพูดด้วยปรีชาญาณซึ่งมาจากพระจิตเจ้า สเตเฟนพูดด้วยปรีชาญาณซึ่งมาจากพระจิตเจ้า นี่คือสิ่งที่ องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงมอบให้ประทานพระจิตเจ้าให้กับบุคคล ช่วยเหลือ ในความคิดในคำพูด ของสเตเฟน สเตเฟน บุรุษ ผู้ซึ่งมีความเชื่อความหวังและความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้า กล้าหาญยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อ ไม่เปลี่ยนแปลงตนเองแม้แต่น้อย ไม่ว่าบุคคลรอบข้างจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะกำลังเผชิญกับเหตุการณ์ใด เบื้องหน้าเบื้องหลัง ไม่ว่าจะ ถูกต่อต้านโจมตีอย่าง สเตเฟนมั่นคง กล้าหาญเข้มแข็งที่จะยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อความหวังและความรักที่ท่านมีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่กลัวสิ่งใดครับ ยินดี และเมื่อ ตอนต่อจากนี้ไปในกิจการอัครสาวกก็เห็นถึงบั้นปลายชีวิตของท่าน ท่านยอมเสียสละเลือดและเนื้อของท่าน ถูกหินทุ่ม นี่คือ พลานุภาพ แบบฉบับของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่มีความเชื่อความหวังและความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างมั่นคงนะครับ ส่วนกลุ่มของคนไม่ดีนะครับ คนไม่ดีจากพฤติกรรมของเขาเป็นอย่างไร พฤติกรรมของเขาชอบโต้เถียง โต้เถียง ไม่ยอมรับ นะครับ ไม่รู้ล่ะ ไม่ยอมรับไว้ก่อน โต้เถียงไว้ก่อน นะครับ อันที่สอง ชอบเสี้ยมสอนนะครับ เสี้ยมสอน คนที่ชอบเสี้ยมสอน ก็เป็นบุคคลที่อันตราย ถ้าไปเจอกับคนหัวอ่อน คนที่จิตใจ ไม่มีหลักยึดเหนี่ยว ถูกเสี้ยมสอน ถูก เสี้ยมสอนไม่พอนะครับ ยุยงด้วย ถูกยุยง เสี้ยมสอน เสี้ยมสอน ใส่เข้าไปในสมอง ใส่เข้าไปในทัศนคติ ใส่ไม่พอยุยงอีก ยุยงโดยอาศัยตนเอง ชี้นำ ถ้า บุคคลเหล่านี้เป็นผู้มีอำนาจ บุคคลเหล่านี้ เป็นผู้ที่มีบารมี สังคมก็น่ากลัวนะครับ เสี้ยมสอนคนอื่น ยุยงคนอื่น ให้ไปกระทำความไม่ดี ยุยงไม่พอนะครับ ยุยงไม่พอแล้ว เมื่อ ใส่ทัศนคติเข้าไปแล้ว ยุยงเสี้ยมสอน ใส่ความแล้ว ลงมือปฏิบัติการจับกุมนะครับ สเตเฟนถูกจับกุมไปยังสภาซันเฮดริน จับกุมไม่พอเนื่องจากมีกฎหมายเนื่องเนื่องจากมีบทบัญญัติ ตั้งพยานเท็จ ปรักปรำสเตเฟนต่อไปอีก นี่คือขบวนการของคนชั่วทั้งครบนะครับ จาก ขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ จนถึงการปักปำพยานเท็จ ตั้งพยานเท็จเพื่อที่จะปักปำ คนดี ปักปำสเตเฟนนะครับ นี่คือ หนทางของคนชั่ว และก็หนทางของสเตเฟน แตกต่างกันนะครับ ในประเทศของเราก็มีนะครับ บุญยราศีนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุง ท่านเองก็เป็นผู้ที่มีความเชื่อความหวัง ความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้าเต็มเปี่ยมเช่นเดียวกับสเตเฟน และวันหนึ่งในเวลาเย็น ท่านเรียก ผู้ที่มีความเชื่อความหวังและความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นเดียวกัน มาสวดภาวนาสวดให้ประเทศชาติ ได้ผ่านพ้นจากวิกฤตสงคราม ได้ผ่านพ้นจากปัญหาของการแตกแยก แต่ มีคนที่ไม่ดี มา ยุยง เสี่ยมสอน แล้วก็ให้ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองจับกุม บุญยราศีนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุง กล่าวหาตั้งพยานปักปำท่าน พยานเท็จกล่าวหาท่าน ในเวลานั้นและสุดท้ายแล้วท่านก็ถูกตัดสินจำคุกที่คุกบางขวาง และบั้นปลายแล้ว ในคุกบางขวางท่านเองก็ได้รับสินล้างบาปให้กับนักโทษร่วมชะตากรรมเดียวกัน เกือบหนึ่งร้อยคนนะครับ ที่สุด ชีวิตของท่านก็ยอมสละ เพื่อ องค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ กลับคำ ท่านเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าท่านกล้าพูดถึงความจริง ว่าสิ่งที่ท่านกำลัง กระทำสิ่งที่ท่านสวดภาวนานี้สวดเพื่ออะไร แต่เจ้าหน้าที่บ้านเมือง ก็ตัดสินให้ท่าน และท่านก็ถูก จำคุกอยู่ในคุกบางขวาง ท่านเสียชีวิตในคุกบางขวางนะครับ เช่นเดียวกับสเตเฟนที่ ถูกหินทุ่มแต่ก็ยังมีความเชื่อความหวังและความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับ เอ่อบางทีนะครับคนไม่ดีก็กลับมาเป็นคนดีได้ ไม่มีใครรู้จนวันสุดท้ายของชีวิตระยะทางพิสูจน์กำลังคนในทุกรูปแบบนะครับ คนดีอาจจะกลับไปเป็นคนไม่ดีก็ได้ แล้วในพระคัมภีร์ก็ได้บอกไว้ว่า คนดีกลับไปคนไม่กลับไปเป็นคนไม่ดี มักจะ ชั่วร้ายมากกว่าเดิม ชั่วร้ายที่สุดเลย คนไม่ดีกลับมาเป็นคนดีนี้ ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ชื่นชมยินดี สิ่งสำคัญในชีวิตอย่าประมาทโดยเด็ดขาดครับ ตั้งใจแน่วแน่ มั่นคงแน่วแน่ มีความเชื่อความหวังและความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น ไม่ว่าจะพบเจอกับปัญหาหรืออุปสรรคใด ไม่สั่นคลอนไม่หวั่นไหว ไม่โน้มเอียง ตั้งใจตั้งมั่นยืนหยัดในความเชื่อความหวังและความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น จนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต ก็จะได้ เข้าสู่พระอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าพระองค์ทรงมีพระประสงค์เช่นเดียวกับที่สเตเฟน ได้เป็นนักบุญ คอยช่วยเหลือ บุคคลทุกคนในสวงสวรรค์ เป็นแบบฉบับให้กับบุคคลทุกคน ได้เรียนรู้จักในความเชื่อความหวัง และความรักที่ท่านมีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า กล้าหาญมั่นคงเด็ดเดี่ยว ยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อนั่นเองนะครับ ส่วนในพระวสารในวันนี้นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นเรื่องของต้องแยกให้ออกนะครับว่า อาหารทางฝ่ายกายและอาหารของทางฝ่ายจิตนี้ สิ่งใดสำคัญกว่านะครับ อาหารทางฝ่ายกาย กินแล้วก็ยังไม่อิ่มแท้ แต่อาหารฝ่ายจิต กินแล้วอิ่มแท้แน่นอน อาหารฝ่ายจิตก็คือต้องมีความเชื่อความหวังและความรัก ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่เพียงพระองค์เดียวนะครับ เพราะว่าในตอนท้าย หลังจากที่ ประชาชนนะครับ จำองค์พระเยซูเจ้าได้ ว่าพระองค์เสด็จ ลงเรือไปกับบรรดาศิษย์ไปอีกฟากหนึ่ง เขาเหล่านั้นก็ตามไป องค์พระเยซูเจ้าจึงทรงตรัสกับเขาเหล่านั้นว่า ท่านแสวงหาเรามิใช่เพราะได้เห็นเครื่องหมายอัศจรรย์ แต่เพราะได้กินขนมปังจนอิ่ม อย่าขนขวายหาอาหารที่กินแล้วเสื่อมสลายไป แต่จงหาอาหารที่คงอยู่และนำชีวิตนิรันดรมาให้ อาหารนี้บุตรแห่งมนุษย์จะประทานให้ท่าน เพราะพระเจ้าพระบิดาทรงประทับตรารับรองบุตรแห่งมนุษย์ไว้แล้ว นี่คือเครื่องหมายยืนยันถึงอาหารฝ่ายจิต เป็นอาหารแท้ เป็นอาหารที่อิ่มแท้ เป็นอาหารที่นำชีวิตนิรันดรมาให้กับบุคคล นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับธรรมชาติแล้ว อาหารฝ่ายกายนะครับ รับประทานไปแป๊บเดียวก็อิ่ม เดี๋ยวอีกสัก สองสาม ชั่วโมงก็หิวอีก อีกสักพักหนึ่งก็หิวอีก เป็นอย่างนี้ตลอดไป แต่อาหารฝ่ายจิต อิ่มแล้วอิ่มเลย อิ่มตลอดไป อิ่มจนกระถึง จนกระทั่งถึงวันตาย อิ่มในความเชื่อ ความหวังและความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น สุดท้ายแล้วในพระวสารตอนนี้ เขาเหล่านั้นจึงทูลพระเยซูเจ้าว่า พวกเราจะต้องทำอะไร เพื่อให้กิจการของพระเจ้าสำเร็จ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่ากิจการของพระเจ้าก็คือให้ท่านทั้งหลายเชื่อในผู้ที่พระองค์ทรงส่งเรามา กิจการของพระเจ้าก็คือ ให้ท่านทั้งหลายเชื่อในผู้ที่พระองค์ทรงส่งมานะครับ ความเชื่อสามารถเคลื่อนย้ายภูเขาได้ ความเชื่อเป็นพลังงาน เป็นความอัศจรรย์ เช่นเดียวกับที่สเตเฟนได้มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า ยอมทุกอย่าง กล้าหาญ เปี่ยมด้วยพระหฤทัยสถาน เปี่ยมด้วยปรีชาญาณ ทำอัศจรรย์ได้ ทำปาฏิหาริย์ได้นะครับ วันนี้เรามารณรงค์เรื่องของความเชื่อความหวังและความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้า ผ่านทางแบบฉบับของสเตเฟน แบบฉบับของผู้ที่ติดตามองค์พระเยซูเจ้าไป และองค์พระเยซูเจ้าได้ตรัสกับเขาเหล่านั้น ถึงอาหารฝ่ายจิตที่จะให้ชีวิตนิรันดร กิจการขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือ ท่านทั้งหลายต้องเชื่อในองค์พระเยซูเจ้านั่นเอง เชื่ออย่างไร เชื่อในพระวาจาที่องค์พระเยซูเจ้าได้ทรงประทานให้กับเราทุกคน เชื่อในแบบฉบับของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงกระทำความรัก กระทำกิจเมตตาให้กับทุกๆคนในช่วงชีวิตที่พระองค์ได้ทรงเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับเราอยู่นะครับ ส่วนพี่น้องอื่นๆนะครับ ชีวิตก็ต้องเดินหน้าต่อไป เดินไปด้วยพลังแห่งความเชื่อ ความหวัง และความรักในความดี อย่าได้เดินไปด้วยความเชื่อความหวัง และความรักในความไม่ดีไม่งามต่างๆ เดินไปในพลังแห่งความดี สองมือยินดีที่จะกระทำแต่ความดี เชื่อในพลังแห่งความดี หวังในพลังแห่งความดี รักในพลังแห่งความดี ชีวิตก็จะเป็นสุขนะครับ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่าน แล้วเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ